นี่ครับ มากันทีมงานสามคนนะครับ ช่างแอลช่างทิศนะครับ เป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตารางเมตรนะครับสามคนเอาอยู่ครับวันนี้ นี่นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ครับ เหลืออีกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่รู้ว่าอยู่ซ้ายหรือขวามือนะครับ ไปดูหน้างานกันครับทีมงาน EVERSOR ครับ วันนี้มาวางท่อน้ำยาเคมีที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ ท่านใดอยากได้บริการก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง ครับ ยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านครับผม โอเคครับ ทีมงาน EVERSOR ก็ถึงหน้างานกันแล้วนะครับ ให้ช่างแกะแบบสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเริ่มลุยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลุมด้านหน้านะครับ ส่วนหลุมมันก็จะเป็นหลุมด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีมงาน EVERSOR อยู่กันที่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นงานวางท่อน้ำยาเคมีครับ นี่ครับช่างแอลก็ทำการขุดนะครับ เพื่อเราจะได้ลอดท่อออกใต้คานแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ทะลุแล้วครับ <laughs> เยี่ยมบอกทะลุแล้วครับช่างแอลขุดทะลุแล้วครับแบบนี้เลยถึงทางสว่างแล้วครับนะครับ นี่ครับ จะได้เป็นแนวเส้น โอเคครับ ดึงได้เลยครับช่างแอลนี่เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นแบบนี้ สวยงามครับทีมงานเอเวอร์เซอร์ครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะครับ เวลาเรายึดท่อก็จะสวยงามนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปครับ ระยะห่างจากคานมาจากด้านบนลงมาถึงเส้นที่เราจะยึดท่อเนี่ย ก็ประมาณสิบเซนนะครับ ประมาณนี้สิบเซนหรือว่าสิบห้าเซนแล้วแต่นะครับ ก็เป็นระยะที่สวยงามอยู่ครับนี่ครับ หลังจากที่ตีเต้าเสร็จแล้วนะครับ ช่างทิศก็ตัดท่อแล้วนะครับทำการร้อยท่อนะครับ นี่ครับ จากที่เราขุดไว้นะครับร้อยท่อแล้วก็ใส่ท่อตามรูปแบบนี้นะครับ ออกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดออกปลายท่อ ออกข้างนอกนี่เลยนะครับ แล้วก็จะตั้งท่อ ใส่หัว ใส่หัวเกลียว ไว้มีฝาอุดนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้ นี่ครับช่างแอลก็ทำการยึดท่อได้เลยนะครับ วันนี้บอกจะรีบกลับนะครับ <laughs> นี่ครับ ท่อที่ ดึงออกมาจากหลุมหน้านะครับ เราก็ทำการยึดให้ให้สวยงามนะครับ ให้เสมอกัน เราจะไม่ได้ปล่อยลงกับพื้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเก็บ เก็บท่อให้สวยงามครับ ละเอียดเลยนะครับ ทีมงานเอเวอร์เซอร์ครับ วันนี้อยู่กันที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย นี่ครับ เราทำการเจาะ รูหัวสเปรย์ปีกผีเสื้อนะครับ ระยะห่าง ต่อจุดก็ประมาณนี้ครับ ห้าสิบเซนนะครับ ประมาณห้าสิบไม่เกินหกสิบเซนนะครับ ทีนี้เราใช้ห้าสิบเซนครับ ตามระยะประมาณนี้เลย นี่ครับหัวสเปรย์ปีกผีเสื้อที่เราใช้นะครับ สามารถปรับ ขึ้นลง แนวขวางได้ครับแบบนี้ เพื่อน้ำออกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบแรงดันน้ำนะครับ รอน้ำเต็มก่อนครับ น้ำเริ่มมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับถ้าเป็นหลุมเล็กก็จะกระจายแบบนี้ครับ โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาขวดที่สองนะครับ <coughs> เมื่อกี้สเปรย์น้ำยาหมดไปแล้วหนึ่งขวดนะครับ อ่าหนึ่งขวดหนึ่งถังนะครับ หลุมด้านโน้นหมดแล้วนะครับก็จะเหลือสองหลุมด้านหน้านะครับแล้วก็รอบๆข้างหน้านี้นะครับ นี่ครับฝากติดตามผลงานของพวกเราทีมงาน EVERSOR นะครับ มีทั้งใน YouTube Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับว่าเรา ไปที่ไหนอย่างไรจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ